ผม นายวสันต์ใจจางนะครับ เลขที่ยี่สิบเอ็ดห้องสองทับสามนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่าน คำควบกล้ำนะครับ คำควบกล้ำเวลาอ่าน หรือสะกดต้องมีพยัญชนะต้น สองตัวนะครับเช่น ครู เพราะ ใคร โปรด ปรับปรุง เคร่งครัด คลุก เคล้า เปลี่ยนแปลง ปรับปรุง ซาก กรวด ขวน ทราย แทรก โครง กราบ ความ ขวน เกล้า ครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ